เหมาะกันไหมแพรวพราวรุกแรงมากหรือว่าจะเป็นว่าที่แฟนใหม่ โสดแล้วแซบได้ค่ะ แพรวพราวเคลื่อนไหวแล้วโพสต์แซวหนุ่มคนนี้อยากส่องข้างสนามฟุตบอล มือกาวหน้าหล่อตี บุญยเกียรติ ผู้รักษาประตูจากสโมสรอุทัยธานี FC เรียกว่าโสดแล้วแซบมากค่ะสำหรับนักร้องสาวหมอลำซิ่ง แพรวพราวแสงทอง หลังจากได้ยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิวารุณ ก็ออร่าความโสดจับแบบสุดๆเลยค่ะ จะขยับไปทางไหนหรือว่าทำอะไรก็น่าจับตามอง ซึ่งล่าสุดนั้นคนโสดจะทำอะไรก็ได้ของจริง เพราะว่าคุณแม่ลูกสองอย่างสาวแพรวพราวได้โชว์โพสต์บน Facebook แซวหนุ่มคนนี้แถมเผยอีกว่าอยากไปส่องโดยเจ้าตัวได้แชร์โพสต์จากเพจตัวตึงทีมชาติไทย ที่โพสต์ภาพชายหนุ่มนักกีฬาสุดหล่อรายหนึ่ง งานนี้สาวแพรวพราวถึงกับแท็กผู้จัดการพร้อมระบุว่า พาไปเบิ่งฟุตบอลแน่ ในความว่าพาไปดูฟุตบอลด้วยเขาเตะอยู่ที่ไหน แถมก็ยังแซวตัวเองในคอมเมนต์อีกด้วยค่ะว่าปกติเคยดูแต่บอลอบต.ซึ่งเรียกได้ว่าท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปต่อคิวหลังเพราะฉันมาก่อนไปด้วยนะแม่ จัดเลยจ้า อิจฉาคนโสด หล่อมากไปด้วย ชื่นชมพอให้อิ่มใจพอค่ะแม่โสดดีสุดแล้ว มีผัวเจ็บหัวเปล่าๆ โสดยาวๆไป